เรื่องมีทาง
นี่ มันวะนี่นี่สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
เรียนน้ำเอี่ย
สวัสดีค่ะแม่ละ
ซื้อของมาให้
เอาไว้ล้างโต๊ะจ้ะ
ตากับยาย
อืมตาเรากะ ขาเราบ่มีแฮงนี่ยาย
หืม
เฒ่าแล้วเนี่ย ไปน้ำบ่
อ่ะ
มาหับเด้นี่
ไป
ไปเบิดทั้งสองเฒ่าเนี่ย
ขาดใจก็ได้เด้อควายงัวก็บ่มีมั้ง
สิไปน้ำบ่
ไป
บ่มาส่งเด้ ไปอยู่พุ่นตะเลิด
ไว้
อ่ะ
ไปอยุบปุ่นจะเลยจังได
เอาจะไม่นอนอีกแล้ว
ฮะ
จะไม่นอนอีกแล้วมันบอเนี่ยท้องปองเลย
โอ้ย ยายอ้วนบันนั่นติ สวัสดีค่ะได้ไหมสวัสดีค่ะ เออ ยายอ้วน
โอ้ยจะไปย้อมหัวหน่อย
ยายมีน้องอีกวะ
เนี่ย
ยายเพชรมีน้องอีกปาด
กระทองมันปองขนาดเนี่ย
โอ้ท้องยายเพชรป่องขนาดนี้มีน้องอีกแท้ๆติ
ไปละ ขนของเขาในเฮียน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเพชรจะขนให้ดอก
เก่งเก่งน้องเก่ง
เก่งนั่น
เอาเขาห้องนั้นเด้อ
เห็นเอี้ย
เอา
ของทั้งใต้
บ่ไปบ่ไปโรงเรียนบ่
บ๊ายบาย
เฮ้ยหยัง
ทุจ้าแล้วบอจ้านี่แม่
แล้วบ่จ้าแล้ว
เออจ้า
โอ้ยจังแม่นบ่ฮู้
จ้าแล้ว
ฐานนี่นี่บ่หรือบ่ไปบ่เออนี่นี่ก็ดื้อคักน่ะอืม
ไปบ่ เออเออ
โรงเรียนอยู่จังมืออยู่จังมือสอง
เลย
ก็ปอสองไหม
เห็นสาวอะไรอย่าง
อ๋ออยู่ปสองอ๋อ
เอาอีหล่ามานั่งโต๊ะเนี่ยละ
แควไปใช้เบิดน่ะ
เขียวมีอยู่
แควฮัก
มึงเขียวน้องนี่ล่ะ
เด้ดูเขียวน้องดู
อุ้ยเขียวน้อง
อาบัก อาบัก
เขียวน้องงามบ่
เด้อาบัก
น้องเน่
อาบัก
อาปากให้พี่ดูอาปาก
เออ
ปอ
เออ
เออ
อะ
เออเออ
บัก
อาปาก
ปอปอปอ
โอ้โอ้
อาบักอาบักปอปอ
เออเออ
เพิ่นถามที่ไปใช้ชัยภูมิซั่นว่า
โอ้
ชัยภูมิหายายซั่นว่า
ฮัน
เออ
คันไหน
คันคันหนัง
อันไหน
ตุ้ม
ตุ่ม
เว้าเป็นเป็น
อืม
เอากำลังน้องก็จะว่าเป็นอยู่แล้วแม่นบ่
เนาะ โอ้
เออน้องหัวตะเว้าเป็น
สาย
จ้าเอิ้นครีมดู
สายตาเด้ สายตาเด้
สา
ครีมเอิ้นครีมดู
แต่ว่า
ครีม
ครีม
ทีม
เออถูกต้อง
ครีม เอิ้นตาแบงดู
เด้ง
แบง
เอาไง
เอิ้นยายถัดดู
สายย้ายอ่ะ
ยายถาด
เฮ้ย
ยายถาด
ฮัน
ถาด
เลยบอกว่านั่งโต๊ะเนี่ย
ไปนั่งโต๊ะไปนั่งโต๊ะ
มานั่งโต๊ะอ่ะ
เด็กหน่อยเนาะพี่น้อง
นั่งโต๊ะ
แต่เบ้งแต่เบ้ง
เออ
ตาแบงละ
อืมตะแบง
เออ
นั่ง
ถามตาดู เจ็บหมองใดถามตาดูเจ็บหมองใด
นั่ง นั่งดีๆ ถามตาดู
เก่ง
เก่ง ถามตาดูเจ็บใส
เก็บ
เจ็บเจ็บขา
เจ็บ เป่าเป่าให้ตา เป่าให้ตา เป่า
ยายนี่แหละเจ็บขาเนี่ยยายเจ็บขาเป็นตุ่มเลย
เออยายเจ็บขา อีหลาคือบ่อีหลาคือบ่เบิ่งยายล่ะยายเพชรบ่อยู่ยายเพชรบ่อยู่อีหลาก็เบิ่งยายหั่นตั่ว
ตัง
พอละมีทั้งกินก็กิน
เอา
เอา
อืมนาง
อีหลานั่งอันนี้
นั่งนั่งยีหลานั่งรถ
ไอโมไปใส่ก็บ่เอิ้นไอโมมา
ไปน้ามือน่ะ
น้องน้อง
นางเออยายยายมาให้บอกเจ้านางนางน้ำมันได้ยาย
เออแม่ที่นั่งบอก
ย้ายบ่เนี่ย
บ่ไอ้น้อง
พูดอะพูดอะเออเห็นตาเต่าอะ
หมอให้เก็บไว้ดีๆเด้อ
เอาใส่ตู้เย็นไว้ อันอันแค่นั้นน่ะแค่เลี้ยงเลี้ยงๆน่ะ
แผ่นเจลป่ะ
จ้าแผ่นเจียวน้ำกวดก็เอามาครบ
นี่นะ
ง่าม
อันนั้นท้า
ง่ามปวดจึงเอามาใส่ขา
จ้าอันอันอัน
อืม
อืม
อันนั้นให้ท้าอันกวดน้อยๆน่ะ
อันนี้เก็บใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
จ้า
โอ้
อันน้อยเอาท่า
ผู้หัวน้ำฝนตกกว่าที่บ้านน่ะ
อืม
บ่ครับแลกคือกันนี่แหละครับ
เฒ่าแล้ว
ได้สูบน้ำใส่เขาอยู่
แปด
อ้าคือผู้ใดน่ะนั่นเป็นตาสร้างแถวว่างเฮ็ดนา
แปดสิบเท่าใดแล้วปีเนี่ย
แปดสิบแปดแล้ว
ด้วยล่ะ
ฮะ
บาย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 
แปดสิบแปด
บายบาย
แปดสิบแปด
ไปไปโรงเรียนแล้วจิน่ะ
ก่อนลูก
ปัดโทมันสิอยู่
บอครับ
พ่อใหญ่แล้วเก้าสิบกว่าแล้ว
คืออยู่โดนแท้
บาย
เอาพ่อใหญ่เก้าสิบก็ร้อยตัวเนี่ย
ถ่ายยังน่ะถ่ายรูปแท้
ถ่ายรูปแล้ว
อ่ะ ถ่ายคลิป
ตาคีบ
ได้เบิ่งน้องเนเน่จักเที่ยบ่
เอา
ได้เบิ่งบ่
เอาได้เบอร์
เด้อ
เขา
ได้เบิ่ง
ให้ ให้ให้ตากินน้ำ
อีอ่ะ
กินอ้ำ <laughs> กินอ้ำป้อน ป้อนตา ป้อนตาเร็วๆ
จีอ้ำ
ครับนะ
ป้อนตา กินอ้ำ
มาพูดแต่สู
กินอ้ำซะมันบอก
นี่ล่ะ
ใส่ตู้เย็นใส่ตู้เย็นไว้
นี่นะเอาอันไหนใส่อันนี้เถอะ
อันนี้ใส่ตู้เย็นย่ามปวดจังเอามาประคบใส่ขา
โอ้โอ้
อันนี้ถ้าบ่ต้องเอาใส่ตู้ก็ได้ท่าเลย
เออ
ท่านวด
ใส่ตู้เย็นกัน
แม่ตาเบ้า
ปวดบ่มีย้ำดอก
เบิ่งอืมได้มาหลายอย่างคักเดี๋ยวทาหน้าก่อนหน้าแล้วเฮ็ดหยังอยู่บุ
พี่ครับอ้อยตากินน้ำ
ป้อนตานะแม่เร็วๆป้อนตา ป้อนนมตา
ที่อ่ะ
กินอ่ำรุ่นแม่ให้ตาแม่ให้ตากินแม่
ปีอ้า
กินก่อนกินกินไป
มาเปี้ยมาเปี้ยเข้ามานั่งพี่ละ
ดีค่ะ เบิ่ง
อ่ะไปถ่ายยายไป
ยันอาจสิหกแน่เด้อพี่น้อง
ถ่ายยายถ่ายยาย
อยู่แตะสองเฒ่าตายาย
เร็วเร็ว
ตาเราก็เฒ่าแล้วย่างบ่ได้ขาเจ็บขาบ่มีแฮงขาเฒ่าแล้วคือเป็นไปทั่วแท้
ไม่ได้บอกว่า
มื้อนี้ก็ลอยนั่นเด่นน่ะว่าแข็งนี่
มือก็บ่มีแฮงแล้วติ
อืม
กินข้าวแซ่บอยู่บ่ฮิน่ะ
บ่แล้วกินก็ได้บ่กินก็ได้
แข้วคือเต็มปากอยู่คั่น
เต็มมันไปหยังบ่หิวข้าวไป
ยายอะว่าเต็มปาก
แขวเต็มปากแขวปลอมบ่
แต่ แต่ยายอะว่าเต็มปากแต่ตาเต็มปาก
เออยายว่าเต็มปากแขวยายไปใส่เบิด
หัก
แขวยายหักคือของอีหลานี่บ่
หาเข้มหักแค่อันหนึ่งเอง
เออ ของยายหักเบิดเลยติ
ของนักเข้มหักแค่สามอัน
หวัดดีจ้าก่อนหวัดดีจ้าก่อน
ติ เอ อเพิ่นดีใจเพิ่นได้มาชัยภูมิอะ
ไม่ได้รถงามแท้
โม่โม่
ฮะไม่ได้รถงามแท้
อี
หอมแก้มยายดู หอมยายดู
ไหน
หอมยายแหน่
อืมดูด้วยเต่า
แม่แม่หอมแก้มยายแหน่แม่หอมยายแหน่จุ๊บจุ๊บยายแหน่เร็วๆมาหายายก็หอมยายแหน่หั่นดัว
เออโอ้ดูหัวหยองได้ไหม
อยากให้กินไป
ไอพี่เข้มกินน้ำแน่ล่ะ
บ่บ่กินบ่กิน
โอ้
นี่ละ
เข้มบ่กิน
เดี๋ยว ทาหน้ามาแล้วอันกะสิให้เราเอาแนวกินไปใส่ตู้เย็นไว้ให้ตากับยาย เพราะว่าเราเป็นคนเฮ็ดแนวกินให้ตากับยายกิน
เอาทำยังไง
กะ เนี่ยพี่น้องก็เก็บบรรยากาศมาฝากเนาะจ้ะปูงไหนตา
โอ้
ตา
เอ็นแต่ปู
นี่ยาย
ยา
ญา
ว้า
ตา
ย
แม่
นี่เข้มซึ่งหงายหลังลงหันเด้อลูก
จ้า หวัดดีจ้าแม่แหละมาฮอดวังนึงนี่ละซื้อกับเขาวซื้อหยังไม่ยาย
เอ๊
มือแรงนี่ละจ้า
เย้
จ้า
โอ้ยนี่ไปมือแรง
เออ
โอ้ย
ก็มาหับเจ้าเนาะ
นู่น
มาหับเจ้าก็สิไปมือแรงนี่ล่ะ
เออ
หับไปพักผ่อน
ไปทั้งสองเท่าแล้วก็ยังจะไปนี่
โอ้ย
อีพอเราย่างบ่ได้เราจะไปจั่งใด <laughs> อะพี่น้องเดี๋ยวไปก่อนขอตัวไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า
อ้าว มา
เน่สวัสดีก่อนบ๊ายบายก่อน
นั่ง
โอ้
ให้เพื่อนเล่นกับตากับยายจักคราว
โอ้ ไหนบอกไปนั่ง
นั่ง
โอ้